สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง สวัสดีวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เช้าวันที่ สิบหก วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะ เช้าวันนี้ก็ซันดาฟาร์มมีความรู้ข้างคอก จะมานำเสนอพี่น้องคนเลี้ยงสัตว์ จะพูดรวมๆนะครับ จะเป็นพูดจะพูดเป็นภาพรวมๆ ทั้งวัวทั้งควาย จากประสบการณ์ที่ซันดาฟาร์มเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาก็รวมๆแล้ว ยี่สิบ กว่าปี นะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ทำวินิจทำวิจัยมากับตัวเอง นะครับ ทำเรียนรู้มาด้วยตัวเอง เรียนรู้มาจากครูบาอาจารย์มากมาย ก็ ถือว่า เยอะไหม ถ้าเทียบจากกับพี่กับน้องบางคนที่ประสบการณ์เลี้ยงมาสี่ห้าสิบปีก็ยังไม่มากแต่ถ้าถือว่าการวิจัยการดูแลด้วยตนเองมาตลอดตลอดเวลาก็ถือว่า ประสบการณ์อันนี้ มีค่ามากๆนะครับ พอที่จะถ่ายทอดให้กับพี่น้อง เอฟ ซี คนเลี้ยงวัวควายได้รับรู้ได้เป็นกำลังใจ นะครับ ได้เป็นขวัญกำลังใจในการเลี้ยงวัวควาย จะได้เป็นพี่เลี้ยงกันได้เป็นที่ปรึกษากันไป พี่น้องจะได้ไม่หลงทางในการเลี้ยงสัตว์เนาะ วันนี้ซันดาฟาร์มจะมาพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายในสัตว์เลี้ยง นะครับนะว่าการออกกำลังกายในสัตว์เลี้ยง มันมีความจำเป็นเป็นอย่างสูงเลยครับ เป็นว่ามีความจำเป็นมากๆที่สัตว์เลี้ยงจะต้องได้ออกกำลังกายนะครับ มันจะมีผลกระทบต่อร่างกาย ของสัตว์เลี้ยง เรื่องความสมบูรณ์ เรื่องความแข็งแรง นะครับ ถ้า พี่น้องไม่ ให้เขาออกกำลังกาย สัตว์เลี้ยงจะไม่แข็งแรงจะไม่สมบูรณ์นะครับ ร่างกายจะไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์ เขาจะ บางตัวก็จะอ้วนท้วนแต่ นะครับ อ้วนท้วนจริงอยู่แต่ความแข็งแรงไม่มี การส่งผลกระทบโดยตรงเลยคือเรื่องการผสมติดยาก นะครับ การวัวควายที่ไม่ออกกำลังกายนี้ผสมติดยาก มากถึงมากที่สุดนะครับ มากถึงมากที่สุด ถ้าพี่น้องเลี้ยงแบบระบบยืนโรง ถ้าผสมติดแล้ว ร่างกายของลูกคลอดมาก็ ไม่ค่อยแข็งแรงนะจากประสบการณ์นะผมไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ได้เอาประสบการณ์ไม่ได้เอาข้อคนอื่นมาอ้างอิงนะครับ ผมไม่ไม่ได้พาดพิงข้อใครนะ เมื่อก่อนนี้นะครับ ผม มีความคิดแรกๆที่เลี้ยงวัว เมื่อผสมติดแล้ว เมื่อหมอตรวจผสมติดแล้ว ผมจะกลัวมากกลัวแท้งลูก นะครับ กลัวกลัววัวแท้งลูกกลัววิ่งไปกับฝูงแล้วไปแท้งลูก ผมก็จะจะเก็บเขาไว้เลยนะครับ จะเก็บเขาไว้หกเจ็ดเดือนเลยแล้วแต่จนกว่าจะคลอด อ่าปรากฏว่าแม่แล้วแม่เล่า ก็ออกลูกมา กว่าจะยืนกินนมได้บางตัวสามวันก็มี นะครับนานสุดสามวันกว่าจะต้องจับป้อนนมอยู่นั่นแหละครับจับดูดนมแม่โอ้โหงานงอกเลยพี่น้อง กว่าจะกว่าจะกินนมวันหนึ่งจะต้องพาเขากินนมแม่สี่ครั้งห้าครั้ง อ่าแม่นมเยอะนะแม่มีนมจริงแต่ลูกอ่อนแอ ลูกไม่แข็งแรงแต่บางตัวถามว่าแข็งแรงมีไหมมีไม่ได้เป็นทุกตัวแต่ส่วนใหญ่ ถ้าขังนานๆ ถ้าขังไม่นานนะครับถ้าขังระยะสามเดือนสองเดือนสามเดือนนี้ลูกจะแข็งแรงอยู่แต่ถ้าขังระดับหกเดือนเจ็ดเดือนนี้ อ่อนแอหมดเลยครับฟันธงนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ผมผ่านมาด้วยตัวเองเพราะเมื่อก่อนคือมีความกลัวศึกษาไม่ถ่องแท้ด้วยความคิดที่ว่าใครๆก็บอกว่าส่วนมากจะแท้งลูกตอนท้องอ่อนๆนะแท้งลูกตอนท้องอ่อนๆเราก็ทำยังไงถ้าท้องอ่อนแท้งลูกก็อย่าให้เดินเด็กอย่าให้ออกไปไหนสิคุมก็ยืนลงเลย นะในที่สุดไม่สำเร็จนะครับไม่สำเร็จ อันนี้พูดถึงเรื่องวัวนะ ไม่สำเร็จ ก็กลายเป็นว่า ตอนหลังต้องปล่อยนะปล่อยเลยครับแท้งก็แท้งอยากแท้งก็แท้งต้องทำใจในที่สุดก็ไม่แท้งพี่น้องไม่แท้งเขาก็ออกไปกับฝูงไปกินหญ้าไปเดินในพื้นที่หนึ่งพันไร่นะในพื้นที่หนึ่งพันไร่ในพื้นที่ไถแทะเล็มมีหญ้าบ้างมีใบไม้บ้างมีใบเครือบ้างอะไรก็ตามแต่กินอิ่มบ้างไม่อิ่มบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะที่บ้านเรามีอาหารมีฟางสำรองให้มี หญ้าสับหญ้าบดไว้ให้แต่ให้เขาเดินออกกำลังกาย สูตรสำเร็จได้ลูกวัวเยอะมากนะครับได้ลูกวัวทุกปีปีละตัวละตัวละตัวเหตุการณ์แท้งลูกไม่มีน้อยมากเพราะว่าเราปล่อยพื้นที่กว้างวัวจะไล่ขวิดไล่ชนกันถึงขนาดแท้งลูกไม่มีเปอร์เซ็นต์เป็นศูนย์นะแต่ถ้าเราให้พื้นที่แคบๆถ้าพื้นที่เราแคบต้องไม่ปล่อยเป็นฝูงจะต้องปล่อยเป็นลักษณะสามตัวสามตัวสี่ตัวนิสัยที่ไม่รังแกกัน นะครับนิสัยที่ไม่รังแกกันถึงจะ ปลอดภัยเรื่องแท้ง พอมาเรื่องควายควายก็เหมือนกัน นะครับควายนี่ก็ถอดแบบเลยครับการที่ควายเดินออกกำลังกายมากๆกลับดีกว่าควายยืนโลงหลายเท่านะครับหลายเท่าเลยแต่ถามว่าควายยืนโลงนานๆลูกออกมา จะแข็งแรงไหมเปอร์เซ็นต์จะดีกว่าวัวนิดหนึ่งก็จะมีความแข็งแรงดีกว่าแต่นั่นแหละครับก็แฝงไปด้วยความอ่อนแอ ไม่ไม่ไม่เต็มร้อยสู้กับสู้กับควายที่ได้ลงโคลนได้เดินในบริเวณกว้างๆนะครับไม่ ไม่ได้ไป ไม่ได้ไป เข้าฝูงเหมือนวัวก็จริงอยู่แต่พื้นที่บริเวณเดินที่จังหวัดตากของผมสิบไร่ครับสิบไร่มันก็เดินวนลงน้ำเล่นน้ำแล้วก็มากินหญ้ากินฟางในคอกอ่าถึงเวลาอาจจะอยากเล่นน้ำก็ไปนอนแช่น้ำแช่โคลน อย่างนี้แข็งแรงครับพี่น้องแข็งแรงลูกออกมาเข้มแข็งแรงทุกตัว ยี่สิบนาทีสิบ สิบห้านาทีลุกขึ้นกินนมเองหมดไม่มีต้องมาป้อนมาอะไรแต่ถ้ายืนลงนานๆมีปัญหาครับยืนลงนานๆมีปัญหา ลูกออกมาแข้งขาไม่ค่อยแข็งแรง ต้องเสริมแคลเซียมต้องได้ฉีดยูกฉีดยากันบำรุงกัน โอ้หมดเงินอีกไม่ใช่น้อยเสียเวลาเวลาอีกไม่ใช่น้อย เออก็เลยจับหลักได้ว่าตั้งแต่นั้นมานะครับเลิกเลี้ยงจากจังหวัดตากมาเลี้ยงนครนายกผมก็เน้นพื้นที่นะครับเน้นพื้นที่ถ้า เน้นเรื่องการ ไม่ให้ยืนลง นะครับไม่ให้ยืนลงเลย เนี่ยผมปล่อย ในบริเวณที่พี่น้องเห็นอยู่กว้างๆนะครับพื้นที่หกไร่ นะมีมีน้ำเสีย เกือบเกือบสองไร่นะพื้นที่น้ำสักไร่กว่าๆแล้วนอกนั้นก็เป็นพื้นที่อ่า เป็นพื้นดิน เป็นร่มไม้เป็นร่มเงาเขาได้นอนร่มไม้กลาง กลางวันได้นอนเล่นในร่มไม้ตัวไหนอยากนอนน้ำก็นอนแช่น้ำ อ่าแช่น้ำเสร็จก็มากินอาหารเนี่ยอย่างข้างหน้าพี่น้องเห็นไหมครับผมก็มีทั้งฟางห้อยไว้ มีทั้ง อาหาร ฝุ่นข้าวโพดในยามนี้ อ่าไม่ได้ไปกินหญ้าภายนอกนะครับบริเวณ ปล่อยเลี้ยงหญ้ามัน โดนกินไปหมดแล้วนะครับผมปล่อยเลี้ยงได้ประมาณยี่สิบวันยี่สิบห้าวันอ่าแล้วต้องเอามาเก็บเดือนนึง นะครับต้องเก็บไว้เดือนหนึ่งเพื่อให้กินฝุ่นข้าวโพดกินฟางอยู่อย่างนี้ครับ ก็เขาก็ได้ออกกำลังกายควายผมท้องทุกแม่ควายท้องทุกแม่แล้วอ่าอยู่มาตรงนี้ก็สี่ปีแล้ว ลูกออกมาแข็งแรงหมดนะครับลูกออกมาแข็งแรงไม่มีปัญหาอะไร นะสี่ปีที่อยู่มานี้ควายแท้งลูกเสียชีวิตคลอดก่อนกำหนดไปสองตัวเนื่องจากอุบัติเหตุตกบ่อนะครับตกบ่อปีนี้ผมก็ ล้อมคอกเรียบร้อยวัวหายล้อมคอกเรียบร้อยเอาแมคโครมาปาดที่ไม่ให้มีบ่อสูงเลย ตกบ่อดีนักปาดซะ นะ แล้วก็ เอาควายรับควายเข้าโครงการไม่ท้องไม่กลับบ้านมา สิบตัวเอามาปล่อยรวมกับแม่เหลือง แม่เหลืองโดยความเป็นเจ้าฝูงก็ไล่ชนเลยครับไล่ขวิดไล่ชนเขาตัวเองก็เลยแท้งลูกแม่เหลืองนี่โหดร้ายมาก นะ ก็ข้อเสียก็มีอยู่สองตัวสำหรับสี่ปีที่ผ่านมา นอกนั้นก็ยังไม่เคยมีเสียหายอะไรเลยนะครับไม่มีเสียหายแข็งแรงตลอดออกมาคลอดออกมาสมบูรณ์แข็งแรงเลี้ยงง่ายโตเร็ว ทุกตัวนะครับเกี่ยวมากนะครับพี่น้องการที่วัวควายไม่ได้ออกกำลังกายทำให้ผสมติดยาก นะครับแล้วเมื่อผสมติดแล้วก็ทำให้ลูกอ่อนแอเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ใช้ดุลพินิจเอานะครับถ้าเป็นวัวก็ควรจะมี พื้นที่คอกกว้างเลี้ยงแบบคอกกว้างเชิงปราณีตนะถ้าเป็นควายก็ควรจะมีพื้นถ้าพี่น้องจะเลี้ยงควายก็ควรจะมีพื้นที่เดิน นะครับให้ฝูงได้เดินออกกำลังกายพิจารณาครับว่ามีพื้นที่ตั้งแต่หนึ่งไร่ขึ้นไปก็ถือว่าดีนะครับหนึ่งไร่สองไร่เนี่ยให้มันได้เดินออกกำลังกายให้ได้มันได้เล่นโคลนเล่นน้ำให้มันได้ ควายเนี่ยมันไม่มีต่อมเหงื่อมันจะระบายความร้อนด้วย ความเย็นของโคลนกับน้ำเท่านั้นนะครับมันไม่มีต่อมเหงื่อนะเพราะฉะนั้นฝากให้พี่น้องได้คิดได้พิจารณานะครับไม่ต้องเชื่อซันดาฟาร์มแต่ขอให้เอาเหตุและผลมาใคร่ครวญ นะครับเอาเหตุและผลมาใคร่ครวญส่วนใครเขาจะเลี้ยงแบบยืนลงเลี้ยงแบบอะไรเราก็ไม่ว่าเขานะครับเพราะบางคนบางท่านอยากเลี้ยงแต่ ไม่มีพื้นที่ไม่มีบริเวณแต่อยากเลี้ยง ก็ให้พิจารณาดูนะครับว่ามันมีผลเสียไหมถ้าไม่มีผลเสียก็เลี้ยงกันไปแต่สำหรับผมแล้วตามประสบการณ์เลยครับว่ากันตามประสบการณ์ส่วนตัวเลยไม่เอาของใครมาพูดถึงเอาแต่เรื่องตัวเองมาว่ามาเล่าให้ฟังนะครับว่าถ้าไม่ออกกำลังกายผสมติดยากครับพี่น้องฟันธง